วันนี้เราจะมา พบกับช่อง น้องตูนตันฟันนี่ วันนี้ตูนตันฟันนี่ จะไป กิน อาหารทะเล ส่วนนี้คือตันฟันนี่
ลุ้นนะคะลุ้นนะคะ
เราจะ
แค่รถ
นั่งรถ ใกล้ถึงแล้วนะคะ
ใช่ใช่ใช่นี่ชาวเลชาวเล นี่ร้านชาวเลคนก็แน่นแล้ว เดี๋ยวลองดูนะแม่ปิยะจะแน่นขนาดไหน
มาดู
อ่ะพี่ตุ้นให้ดูพี่ตุ้นดูบรรยากาศรอบๆที่คนเยอะรถเยอะ
นี่คือพี่ตูนนะแอนแม่ออยฟูฟู
ถึงแล้วไหมอ่ะ
แล้วยัง
ถึงแล้วเพชรปิยะเตงเนี่ยถึงแล้วขวามือ เลี้ยว
ขามือ
เนี่ยเดี๋ยวแล้วเขาเนี่ย ตรงนี้ก็ได้ที่เดี๋ยวเขาเยอะอยู่อ้าวว่างอยู่โอเค
ถึงแล้ว
ถึงแล้วค่ะไปที่จอดรถเขาเยอะ
ลงไปเลย